อย่ามาแย่งของฉัน ไม่เอา จะกินเหรอ มาเอาไปซอกกินคนเดียว กูอุตส่าห์แกะมาเป๋นตุ๊กเป๋นยาก ไม่เอา เดี๋ยวเจอเจ้าถิ่นแย่งอาหารครับ มาเอา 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 อย่ามาแย่งกู กูแกะยาก <laughs> ไม่เอา อย่านะ อย่ามาทำเขาแหลมนะ อ่ะ เดี๋ยวแบ่งหื้อหน้อยนึ่ง เดี๋ยวแบ่งหื้อแป๊บนึ่ง ดู แล้วมันดัดจริตทำน้ำลายย้อย อ่ะ อ่ะ อันเดียวเนอะ บ่หื้อแล้วเนอะ ปอแล้ว ไม่เอา แกะก็เป๋นตุ๊กเป๋นยาก มาลู่กูกิ๋นแหม ไปแล้ว สวัสดีครับทุกคน ทริปนี้นะ สงสารอีแก่มากเลย วันนี้เรามาหาหน่อไม้ไปแกงตอนเย็นกันนะครับ ก็มาเที่ยวสนุกๆ แล้วก็ไปถ่ายรูปกันนะครับ หนทางไม่ค่อยดีอะ เพราะว่าน้ำฝนซัด ก็ถนนขรุขระหน่อย สงสารอีแก่มาก ตอนนี้เราก็ได้ที่จอดรถแล้วครับ อุปกรณ์ก็มีแค่ถุงมือกับมีด นี่ เดี๋ยวมาดู ตอนช่วงนี้เป็นฤดูของเอื้องเข้าพรรษานะครับ บานเยอะเลยเห็นไหม <laughs> เดี๋ยวมันหาโฟกัสไม่ได้ นี่ไง ช่วงนี้เขาบานเยอะเลยนะครับ ลูกน้อยๆ มันเต็มต้นเลย เอื้องเข้าพรรษา ก็เดี๋ยวเราก็จะเดินตามทางไปนะครับ ป่าแบบเนี้ย มีแต่เอื้องเข้าพรรษาครับ เต็มไปหมด แต่เห็ดก็มีนะครับวันนี้ แต่ว่าเราไม่ได้เก็บเห็ด เออ เจอเห็ดไข่ โอ้ พวกอันเนี้ยมันออกเยอะมากเลยนะครับเนี่ย เห็นไหม เขาเรียกอะไรนะ ชื่อมันบอบบางบอบบางหน่อยอะ เดี๋ยวนึกชื่อไม่ออก ที่ดอกมันสีขาวๆ สวยๆ ที่ผมมาถ่ายตอนฤดูแล้งอะครับ ชื่อมันแปลว่าบอบบางบอบบางหน่อย มันชื่ออะไรนะ จำไม่ได้ อ๋อ ต้นเปราะ มันเปราะบางมาก กระแทกนิดเดียวดอกมันก็ช้ำแล้วครับ ผมไม่ได้หันกล้องไปถ่ายพวกเอื้องเข้าพรรษานะครับ แต่ถ้ามองเห็นชัดเลย เยอะแยะเลย ความจริงตรงนี้ก็เอามอเตอร์ไซค์ลงมาได้นะ แต่สงสารอีแก่ คือหนทางมันไม่ดีเลย แต่แค่หาหน่อไม้ ความจริงไม่ต้องเข้ามาลึกขนาดนี้หรอกครับ หาที่ไหนก็ได้ แต่ว่าผมอยากมาถ่ายให้เพื่อนๆ ดู ก็พอถึงหน้าฝนจริงๆอะ เวลาถ่ายคลิปหน้าฝนดูคนก็ยังดูอยู่เนาะ เขาก็บอกว่ามันก็เป็นธรรมชาติไปอีกแบบหนึ่ง ก็ใช่นะครับ มันก็ต่างจากหน้าแล้งไปอีกแบบหนึ่ง ก็มีอะไรให้ดูเยอะแยะเหมือนกัน ช่วงนี้ต้องมาเดินป่าบ่อยๆ หน่อยนะครับ เผลอไม่มาเดินป่า 2-3 เดือนเองมั้ง น้ำหนักขึ้นไป 4-5 กิโล เดี๋ยวต้องรอหน้าแล้งมาเดินบ่อยๆ น้ำหนักจะได้ลง นี่ก็เป็นรอยชาวบ้านเอาฟืนมากองนะครับ แล้วเขาก็คงตัดหน่อกันตรงนี้แหละ โอ้ แต่หน่อไม้ไร่เยอะมากเลยอะ เดี๋ยวแต่เราไปหาหางอ้วนๆ ในลำห้วยดีกว่านะครับ เพราะว่าเราจะเอาไม่กี่หาง เอาแค่พอกิน แล้วก็จะเลือกแต่หางสวยๆ อ้วนๆ แล้วเราก็ไปตัดที่ลำธารนะครับ บรรยากาศจะได้ดีๆ หน่อย เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันนะครับว่าจะเจอต้นว่านค้างคาวดำหรือเปล่า แต่ก็คงเจอแหละครับ แต่ว่าจะเจอตอนเขาดอกหรือเปล่า อันนี้อยู่ที่ดวงละ เพราะว่าบางทีเขาก็ดอกกันไปแล้วครับ เพราะว่าคราวก่อนที่ผมมานั้น มันเป็นช่วงจังหวะที่เขากำลังบานนะครับ แต่ตอนนี้ที่บ้านก็โรยไปละ แต่ถ้าเราเจอหลายต้นก็คงมีโอกาสเห็นตอนที่เขากำลังบานนะครับ ถ้ามันมีต้นเล็กๆ เผื่อผมจะเอากลับมาบ้านด้วย แต่ดูก่อนนะ ขี้เกียจปลูกเหมือนกัน เห็นต้นไม้รกเต็มบ้านเลยช่วงนี้ ดูตรงนี้เป็นผนังหินครับ สวยมากเลย ถ้าไปดูใกล้ๆ อ่ะจะเจอต้น โอ้ ขอไปถ่ายหน่อยเถอะ ต้นบีโกเนีย ต้นเฟิร์นออกเยอะเลย โอ้โห ต้นอะไรบ้างไม่รู้ครับ แต่ว่ามันออกเยอะเลย โอ้ สวยดีเหมือนกันเนาะ นี่ไงครับ เราเริ่มมองเห็นลำห้วยละ เดี๋ยวหาทางลงตรงนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวจะให้ดูลำห้วยว่ามันสวยขนาดไหน แต่ก็เคยมาถ่ายหลายครั้งแล้วนะครับ จำได้ใช่ไหม ที่มาถ่ายบ่อยๆ แถวนี้ แต่ว่าวันนี้แค่มาฤดูฝนแค่นั้นเอง แล้วข้างบนนี้คือแบบสวยมากเลยอะ ถ้าเราจะศึกษาพวกกล้วยไม้ดินหรือว่าพืชที่มันหลบตัวตอนฤดูแล้งนะครับ ช่วงเนี้ยมาหาสนุก เพราะว่ามันจะฟื้นตัวขึ้นมา พอถึงฤดูแล้งเขาก็จะพักตัว มีแต่หัวอยู่ในดิน เราก็จะไม่เห็นต้นเขาละ ทุกคน เราไปเจอต้นอะไรก็ไม่รู้อะ แต่ว่ามันก็สวยๆ แปลกๆ ตาดีนะครับ สวยดีเนาะ จริงๆ แล้วเขาออกสีเหลืองนะ แต่ว่าในกล้องมันเป็นสีขาว เนี่ยครับ ใครรู้บ้างต้นอะไร ออกอย่างกับเห็ดโคนนะ มันมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ด้วยนะครับ ต่อหัวเสือบินมาตอมเมื่อกี้ ผมเลยปิดกล้องหนีไป นี่ไง เราเจอหน่อไม้ไร่แล้วหนึ่งหางเนี่ยนะครับ อันนี้คือหน่อไม้ไร่ แต่ว่าแก่ไปละ ผมไม่เอา ดูมุมนี้ดิครับ สวยไหม เนี่ยแหละคือธารน้ำฝนที่ไหลลงไปสู่อ่างเก็บน้ำข้างล่างนะครับ ทำไมเราไม่โชคดีเจอตะพาบน้ำ กำลังคลานดุกดิกดุกดิก โอ้ แต่สวยมากเลยนะ เห็นไหม คือดีอะ แต่ถ้าน้ำป่ามานี่วิ่งหนีแทบไม่ทันนะครับ บรรยากาศแบบเนี้ย แต่คือตอนนี้นี่คือดีมาก โอ้โห อย่างกับทะเลเลย เป็นทุ่งเลย สวยมาก เดี๋ยวเราก็จะเดินลัดเลาะไปตามนี้นะครับ อากาศมันสบายเดียว แต่ว่ามันเดินยากหน่อยนะ เพราะว่ามันหล่มลงไปในทราย เวลาเราเหยียบมันก็จะร่วงลงไปแบบนี้ครับ แต่ผมใส่รองเท้าบูทมา เดินสบายๆ โอ้ ไม่มีปลาเลยเนาะ น่าจะแบบว่ามีปลาตัวใหญ่ๆ ว่ายทวนน้ำขึ้นมา แล้วเราก็เอามีดฟันหัวมัน จับกลับไปกินที่บ้านเลย โอ้ คือมันสวยมากเลยนะครับ มุมเนี่ย อากาศดีมาก เดี๋ยวเราจะหลบแดดแล้ว ตรงนี้เป็นหน้าผาหินนะครับ เมื่อก่อนอะแถวเนี้ยมันเป็น เมื่อก่อนนะ ตรงนี้เป็นหน้าผาแล้วก็มีแอ่งน้ำอยู่ข้างล่างลึกไปประมาณ 10 เมตร แต่ว่าพอฝนตกเยอะๆอะ ทรายมันดันเบี่ยงมาทางนี้หมด มันก็เลยถมหมด ความจริงอะ เห็นไหมครับ ไอเนี้ยคือสะพาน สะพานท่อน้ำประปา แล้วคือแบบมันอยู่สูงจากพื้นประมาณ 10 เมตรอะ แต่ตอนนี้มันแทบจะแตะพื้นแล้ว เพราะว่าทรายจากฤดูฝนอะมันพัดขึ้นมาจนสูงเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมให้ดูเฟิร์น ตัวนี้คือเฟิร์นกระแตไต่ไม้นะครับ เขาสวยมากเลยนะฤดูเนี้ย แต่พอฤดูแล้งเราจะไม่ค่อยเห็นตัวมันละ มันจะแห้งไป โอ้ ร่องรอยน้ำป่าแรงเหมือนกันนะครับ เห็นไหม พัดต้นไม้ตายหมดเลย เราน่าจะเจอต้นว่านค้างคาวดำได้แล้วนะ เหยียบตรงนี้ทรายจะดูดหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มีปลาด้วยครับ เห็นรอยปลาว่ายไปว่ายมา โอ้ มีปลาเยอะเลย แต่ว่าเป็นปลาตัวเล็กๆ นะครับ เดี๋ยวให้ดูมุมนี้ มุมนี้สวยมาก โอ้ เจอบิโกเนียสายพันธุ์หนึ่งด้วยครับ แต่ไม่รู้ว่าเป็นสายพันธุ์อะไร แต่ก็น่าจะเป็นตระกูลบิโกเนีย บิโกเนียป่าของไทยดอกเขาก็สวยดีนะครับ โอ้ แถวนี้เยอะเลย โอ้ สวยอยู่นะครับ เห็นไหม โอ้ ใช้ได้อยู่นะ สวยแบบเป็นไม้ปลูกในกระถางได้เลย นี่ไงครับ ตอนนี้เรามาถึงดงหน่อไม้ไร่แล้ว ที่เราจะเอาแบบนี้นะครับ แต่เอาหางแบบนี้ดีกว่าครับ หางแบบนี้น่ากินกว่า เนี่ยนะครับ เห็นไหม นี่นะครับ อันนี้คือหน่อไม้ไร่ที่ขุดมา แต่ถ้าเป็นหน่อหักเขาจะเป็นอีกสีหนึ่ง แต่ถ้าขุดในดินจะเป็นสีขาว ก็จะน่ากินกว่าครับ แต่ว่าหักเอาก็ได้ครับ แต่ว่าเนื้อจะไม่ดีเหมือนหน่อที่ขุดมาจากในดิน ตาผมอะมองหากว่าง ด้วงกว่างว่าจะมีหรือเปล่า ซึ่งมันก็ไม่แน่นะครับ บางทีอาจจะมีก็ได้ แต่หน่อแบบนี้มีเยอะนะครับ ไอ้นี้เรียกว่าหน่อไม้ซาง เนี่ยนะครับ ไม่นิยมกินกันนะครับ เพราะว่ารสชาติไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ส่วนใหญ่เขาจะมาหาตัวพวกไอ้นั่นน่ะ หนอนรถด่วนนะครับ เนี่ยครับ นี่คือรอยหาหนอนรถด่วน ฤดูนี้เขากำลังออก นี่ก็อีกอันนึงครับ เนี่ยหน่อไม้ไร่ เดี๋ยวก็จะเก็บใส่ถุงแล้วเอาไปล้างกันที่ลำธารนะครับ โอ้ เยอะเลยแถวเนี้ย ตอนนี้เราเริ่มเข้ามาลึกพอแล้วนะครับ ก็ถึงที่แบบว่าหักเอาได้ละ เพราะว่าไม่ค่อยมีใครเข้ามา โอ้ เยอะเลย แต่ผมชอบแบบเนี้ย แบบเนี้ยกินอร่อย เพราะว่าเนื้อมันอ่อน เดี๋ยวเอาไปอีกสักห้าหางก็พอแล้วครับ โอ้ และแล้วหน่อไม้เยอะแยะที่เราเก็บมานะครับ ก็เหลือแค่นี้ โอ้ย ตอนเก็บ ตอนแกะโคตรขี้เกียจ ตอนหักนี่สนุกมาก เพราะมันแค่หักเอาหักเอา แต่ตอนเอามานั่งแกะเปลือกออก โอ้ อย่างขี้เกียจ แต่ก็นานๆ ที อยากกินของป่า อยากกินแกงหน่อไม้ เดี๋ยวเราไปหา ผมจะแกงหน่อไม้ใส่ใบชะพลู ใบย่านาง แล้วก็ชะอมบ้าน แต่ว่าขั้นตอนวิธีการทำอะไม่ถ่ายแล้วนะครับ ขี้เกียจ จะไปถ่ายอีกทีตอนแกงมันสุกเลยก็แล้วกัน จะได้เห็นพร้อมกัน เดี๋ยวขอเดินเข้าไปหาไอ้ต้นว่านค้างคาวดำก่อนเถอะ มันหายไปไหนกันหมด หาไม่เจอเลย ดูมุมตรงนี้ครับ สวยดีเนาะ ไอ้พวกไม้บีโกเนีย ไม้ฤดูฝนมันขึ้นเต็มก้อนหินเลย แต่ว่าไม่มีต้นว่านค้างคาวดำจริงๆ ด้วยเหรอครับ เขาคงเก็บกันไปหมดแล้วอะ นี่เห็นไหม ข้างบนนั่นก็มี แต่ว่าไม่ใช่ต้นว่านค้างคาวดำ ว่านค้างคาวดำชาวบ้านคงเก็บไปกันหมดแล้ว เดี๋ยวนี้ไม่เห็นมีเลย ปกติแถวนี้เมื่อก่อนเยอะมากเลยนะครับ แต่มันมีช่วงหนึ่งที่ต้นไม้ป่าบูม ใครๆ ก็นิยมเลี้ยงต้นไม้ ทุกคนมาเก็บไปขายกันหมด ไม่เหลือสักต้นเลย เรามาเจอพี่อึ่งซ่อนตัวอยู่ โอ้ เราเอาไปแกงใส่หน่อไม้ดีกว่า เฮ้ย โอ้ พูดเล่น พูดเล่นเฉยๆ โอ้ย <laughs> อึ่งดอยนะครับ โอ้ย ยางมันโคตรเหนียวติดมือ อึ่งดอยนี่โคตรคาวเลย ดูดิ อ้าย เดี๋ยว มือเป็นยางหมด เดี๋ยวขอตัวไปล้างมือก่อนครับ อย่ามาแย่งของฉัน ไม่เอา จะกินเหรอ มาเอาไปซอกกินคนเดียว กูอุตส่าห์แกะมาเป็นตุ๊กเป็นยาก ไม่เอา เดี๋ยวเจอเจ้าถิ่นแย่งอาหารครับ มาเอา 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 อย่ามาแย่งกู กูแกะยาก <laughs> ไม่เอา อย่านะ อย่ามาทำเขาแหลมนะ อ่ะ เดี๋ยวแบ่งให้หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวแบ่งให้แป๊บหนึ่ง ดู แล้วมันดัดจริตทำน้ำลายย้อย อ่ะ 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 อันเดียวเนอะ บ่หื้อแล้วเนอะ ปอแล้ว ไม่เอา แกะก็ไปตุ๊กเป็นยาก มาลู่กูกินแหม ไปเร็ว หลังจากที่เราเจอเจ้าวัวแย่งหน่อไปนะครับ ก็เลยมาหาเพิ่มอีกสองอัน เจอพี่เขากำลังตกจ๋ำ โอ้ แต่เขาได้ปลาเยอะมากเลยนะ โห ปลานิลนะครับ ตัวใหญ่ ม่วนนะครับ
ครับ
ไปแล้วครับ
ครับผม
ไปทุกคน กลับบ้านได้ คลิปนี้ก็ปิดแค่นี้นะครับ แกงหน่อเอาไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยว นึกอารมณ์ดีๆ จะถ่ายคลิปค่อยทำคลิปแกงหน่อ เพราะว่าขี้เกียจ เดี๋ยวกลับไปบ้านก็จะทุบๆ หน่อแล้วก็แกงเลย ไม่มาถ่ายไปด้วยทำไปด้วยละ ขี้เกียจ ตอนนี้เดี๋ยวเราเดินไปหารถ แล้วก็กลับเลย สรุปเราได้หน่อมาเยอะอยู่นะครับ นี่ยังไม่ได้ใส่ถุงเลย ไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ วัตถุดิบของเรานะครับ ได้มาแล้วก็คือหน่อไม้ไร่นะครับ แล้วก็ใส่ใบชะพลู ชะอม แล้วเราจะคั้นเอาน้ำใบ อ๋อ ใบย่านาง <laughs> พูดไปพูดมาลืมใส่นะครับ ไปแกงกันเลย ตอนนี้แกงหน่อของเราก็เข้าที่แล้วนะครับ น้ำแกงกับหน่อเริ่มสุกแล้ว แต่หมูนี่ผมต้มไว้ก่อนนานแล้วนะครับ แต่ว่าหน่อเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาให้สุกมากนะครับ เพราะหน่อไม้ไร่สดเขาจะกรอบ โรยพริกขี้หนูลงไปเพิ่มความหอม แล้วก็ตามด้วยใบชะพลูครับ จากนั้นก็เป็นสูตรอีสานตามคลิปครับ อันนี้น้ำใบย่านางนะ เขียวสดมากเลยเนาะ อุ๊ย พอใส่น้ำใบย่านางลงไป ทำไมมันน่ากินเป็นพิเศษขนาดนี้ แล้วเราก็จะใส่ชะอมลงไปนะครับ แกงหน่อไม้ไร่ใส่กระดูกหมูของเราก็เป็นอันสุกแล้วนะครับ หอมมากเลยนะ อยากให้ได้กิน